สบายดีทักทายสบาดีตอน,าน้าบไม่ได้มาพบกับไยลมทินเชโน,ชนเชนในตอนเขาเช้าใชา่เพราะนี่กำลังสิทำงานนะครับกำลังสิทสองงานแต่ว่าเรากินกาแฟก่อนเนาะเราทานกาแฟก่อนเันนี้ไฟฟ้าดััพไปเนาะย,ยังบ่มีไฟต้มน้ำต้มน,ำน้มนำกนน่อนยั้อง ตมน้ำได้ปะจังสีจิงเก,ก,ก,กลเฟจิงกลเฟได้ไหจังสีพอตองรงนั้นเมื่อเดิมก่อนจะพูดที่ไฟดับนะบูไปเลยไฟดับเฉยเลยทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นวะวันนี้หรือว่าชิดาไปแถวอันห้องผักของไารลมนะพี่จับคือยังไงกับบุพเนาะนี่นอกบรรยากาศตอนเช้าวันนี้เหมือนเดิม ช่วยนชีออกไปซื้อกาแฟก่อนไปก่อนไปเนาะตามไฟมาเนาะจะมากาชิาเลยตรงกาแฟเลยตอนนี้ไฟดับอยู่นะคนไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้เป็นอะไรเนาะพี่น้องเนาะไฟดับแล้ววันนี้ตอนเชา้าๆอะไรจะไฟดับเนะอะไรก็เอ,อไรขึ้นก็ไม่ดูนะมันช่วยนายชีเอาซื้อกาแฟก,ฟกฟันนะ กิตขาวพี่น้องอย่างไปซื้อกาแฟจากตลาดกลในนะเจอตอนนี้ก็ไฟรับอ่นะ<ม>เปิดไฟไยืนในหอการ์นะเปเลยไฟมันมาตอนนี้ฉอ,อกไปซื้อกาแฟก่อนนะทุกคนนะไปซื้อกาแฟก่อนสิ้นอย่างไปซื้อกาแฟจาก,กนะพี่น้องนะ กาแฟก็ไเลางที่หน้าออไปเลยจะหน้าไปซื้อกาแฟก่อนอยู่ห้างไปเนาะห้างฝ้าข้างนี่แหละนี่นะที่ถ่ายเห็นแบบง่ายๆเรือนี้แบบร้านฝ้าค่างนี่แหละมีคนจะขับคนทางในตอนนี้ทุกคน พอทอดผักนะทอดผักใส่ดมดูเป็นข้ามเลยนะเนี่ยจเจ้าไปซื้อข้ามน,นี่แหละนี่นะซื้อข้ามน,นี่แหละพี่ท็อปดันช่าดี <c oughs> พายก็ออกพี่ท็อปเลย อ่อน,นี่เด็ดเดนี่กาตฟท,ทีหมักกินกันเนาะนี่กาแฟดาวนะกาแฟลาวนี่ดทุกคนกาแฟลาวกาแฟที่ใส่ลมมาคินนี่นเนาะเทอร์โบอืม หอสองพันทุกคนช่องหนึ่งสองพันแต่ว่าตอนนี้ไฟดับอยู่น้อยพันอะไนได้ดอกพี่นไงไปละเะ็นไยจังซเียนนั่นนะตบน้ำบอก่น้องสเกสตบรรยากาศบนทางตอนเศ้า,าพี่น้องนี่นะปรับทางกันฮ่าฮฮา เนี่ยคือห่อผักไส่ลมทุกคนอยางกันมาพี่น้องกานใดที่เรเคยมาสิ่แท้ดิแหละพี่น้องมาหาได้เนาะทายูทูบเบอร์ได้ยูทูบเบอร์ได้กันมาหากันได้ทุกคนเออไส่ลมบอกคุยคุยหรอกโมยิงดังกับโมยิงเนาะโมยิงคือหลายคนที่เขาดังและเขายิงแต่กับบางคนพี่น้องกับบางคนว่ายออกก็สิเนาะแต่ว่าสสำหรับไส่ลมเองบโมยิงทุกคน ไปร้เพงบูยิงเนาะพี่น้องท่านใดสนใจอยาก uh, ทักไลน์ก็ทักได้นะทุกคนนะไม่ยิงนะเรียกว่าอยากถ่ายสนใจอยากถ่ายคลิปต่างกันก็ได้คุณน้องนับได้วันนี้ก็จะมีน้องสาวคนหนึ่งเนาะนัดไปถ่ายคลิปต้องเบิ่งว่าตอนเลือกกานนะเลือกงานอาจจะไปได้สำหรับไซดม่วมเวลาอันุญาตอาจจะอาจทิจตย์นิดนึงเป็นตะครายนึงนะพี่น้องเนาะแต่วันนี้จะมีไปถ่ายคลิปกับน้องสาวยูทูบเบอร์ของเซโนเนาะ ผักแพงแบ่งปันกันได้พี่น้องยูทูบเบอร์ของมังสนุเป็นมาหาสูรกรไดับนะเนาะบ่ยิงใส่ลมบอยจิตบ่ยิงทุกคนประมาณนั้นทุกคนเนาะบอยจิตบ่ยิงอยากลองเลยพี่น้อง,นะอนงสนใจสนใจอยกากคลิปนำมาถ่ายทำได้ไลา์ได้ทักได้ได้หรือว่าสนใจอยากาปรึกษาเรื่องปัญหายูทูปก็ทักหาได้พี่น้องสามารถแก้ไขให้ได้ ตามความสามารถตามความหู้เนาะตามความมั่งหูของไทรดมเรือยไปกินนะยังไงก็ใจจะเอือเริ่มต้นอย่างเริ่มต้นในการทำยูทูปต้องสนใจได้ทักได้พี่น้องเนาะบวกทีคุยบ่อยยิ่งนะไม่ใช่บอาเงินอีกฟรีๆนะไม่ใช่เนาะคนวานน่าสรับบวกที่เดือยไทรลมคนนั้นสำหรับที่อีกไม่น้อพี่นนั้นคลิปอยู่ในนี่แะพรอผักอนเศร้ารอท่ากินกาแฟรอท่าไฟมาเนาะ กินาแฟกินกาแชองนะักินตื่นตื่นอ่ะกาแฟการทนเจ้าทุกคนเขาตลางหน้าเทียบไปเทียบมาวันวันเนือคเับเทียบไปการไปเอียดใบงานเขาแหละนะประมาณนั้นทุกคนกิดวันนี้กบบุ้งลายิตเช้าถ่ายรถลัวๆถ่ายแบบเรีวๆถ่ายี่ตอด้บังตเช้า ของสายลมนั่นเองทุกกดเนาะตอนนี้แบบรังชาวงานที่สุดแบบเป็นชุดเลยพี่เนาะชุดจะหลักราศกาลแบบถึงสุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเปิดโตัวพี่น้องบางอยังบุ๊มยังบุ๊มยังตัวปิดบังเนาะเปิดโตเลยถ่ายลงเลยอย่างเรียนเลยทุกคนหรัาที่นี่เนาะพี่น้องก็บุ๊มยังร้านเนาะผมขอบใจทุกๆการติดตามรับชมขอพี่น้องทุกๆทุกคนทางช่องยูทูบสายลมถิ่นชนแนลพี่น้องสำหรับที่นี่บอยกิตเองด้วยว่าซาเลเบกช่ดเดลทอร่า ลงเทสงนีเน,นะเพื่อนเนาะพบกันมาคลิปน้าอย่าลืมาอมาแล้วอย่าลืมสวยกดติด้ายใครจะแชร์ก็ด้พบก,กันมาคลิปหน้าไปนะาะบาย